เราก็มาอยู่ที่ รีสอร์ทอะไรคะโอที่พัก
ไหนอ่ะ ชื่อร้านชื่อร้านชื่อร้าน
ชื่อที่พักนะคะ
เดี๋ยวเลยหรือเปล่า
เลี้ยวเลย
บ้านนอกเกสต์เฮาส์ นี่คือเจ้าของครับสามท่านนะครับนั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่เจ้าของนะคะ คือชื่ออะไรนะคะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คน
บ้านนอกเกสต์เฮาส์ครับ
บ้านนอกบ้านนอกเกสต์เฮาส์
โอเค
ต้องใส่คำ
อันนี้คือที่เราเลือกเขาเพราะอะไรคะคุณบอกเหตุผลสิ
ผู้จัดการต้องอยู่หนึ่งผู้จัดการ
ผู้จัดการยุ้ยนะคะเอา
คือหนึ่งร่วมกับอะไรนะร่วมกับ
โฆษณา
ของอะไรไทยไอรายการอะไรนะ
โปรแกรมของ เราเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกันสองก็เรามองว่าบรรยากาศอาจจะไม่ใช่อาจจะสิแบบ
แบบว่าเป็น
ย้อนวันวานเหมือนสมัยอยู่บ้านนอกสมัยเก่าๆเป็นบ้านเป็นหลังสิ
อ๋อเพราะว่าคือบ้านนอกเกสต์เฮาส์ใช่ไหมคะ
แมนครับแบบนี้เลยสไตล์นี้อยู่บ้านผมก็ประมาณนี้แหละครับ
เชียงคานนะคะ
ครับ
นี่คือผู้จัดการของเรานะคะ
อันนี้ผู้จัดการยุ้ยนะครับไม่ทำอะไรครับ
ผู้จัดการยุ้ย เมิดมือ
ยกน้ำ
เฮ็ดเครื่องดื่มอย่างเดียว นี่คือผู้จัดการยุ้ยนะคะพี่ยุ้ยเลือกที่นี่เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าลดราคารถ เพราะว่าเราเที่ยวด้วยกันนะคะพี่ยุ้ยก็เลยเลือกพี่ยุ้ยเลือกอันนี้พี่ยุ้ย
จะสั่น
เที่ยวไปแล้ว10,000 กว่าบาทแต่ว่าพี่ยุ้ยจ่ายแค่ 3,000 กว่าบาทนะคะเพราะว่าเราลดราคาเยอะมาก
เอาเสียบปลั๊กอันนั้นไปคุณซาร่า
อันนี้เมิดมือว่าเฮ็ดหยัง
ฮะ
สองคนนี้
ไม่เห็นหยังครับจะกี่เสียบแต่ลูกชิ้น
เสียบตะลุกสิ
ไม่เห็นหยังเสียบปลั๊กลูกสิ้น
เมิด
พี่เล่ฝากบ้างเลยเด้อพี่เล่เด้อ
คือได้ครูเข่าขากันดีเถอะครับ
ฝากบ้างเลยเด้อ อ้าวปีหน้าจัดให้เลย
เอาจัดให้เลยนี่
ปีหน้าจัดให้เลย
ซ้อมเลยนี่ซ้อมไปเลยซ้อมเกษียณ ซ้อมเกษียณเพราะว่าปีหน้าก็สิเกษียณแล้ว
นี่หน้าตรงนี้เอาที่เสียบกินได้เลยลวกแล้วสุกแล้ว
เจ้านี่ละซ้อมเข้าไปยังเล่นเนี่ย สองคนนี้รู้สึกว่าเหมาะสมกันมากนะคะได้ทำกิจกรรมอันนี้ด้วยกันนะคะน่ารักมาก
เอาไปไว้นู่นเลยครับ เอาไปไว้วางกินเลยใครอยากจะกินก็คือกินเอาแล้วคนไปเรื่อยๆในกับแก้ม
ทีนี้เราก็มารีวิ วการทำอาหารของพ่อครัวนะคะอันนี้คุณไพฑูรย์นอกจากจะขับรถแล้ววินเองด้วยแล้วนะคะก็เขาก็เป็นพ่อครัวชั้นยอดนะคะโอ้ชนแก้วกับคุณซูเกียรติหน่อยค่ะ เอาคุณซูเกียรติเอาชน ขึ้นแน่นอน อยู่บ้านเฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮ็ดหยัง
ไม่ลูกชิ้นเรา กินได้หรอ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮ็ดแต่กับเขาวให้เมียครับ
โอ้ย ว่ากินได้หรอ
เอาพี่เมี่ยง อันนี้หล่อที่สุดในกลุ่มวิชาการแล้วนะครับ
ครับ จะใช้
ส่วนพี่จอยนะตำน้ำจิ้มนะครับ เอาช่วยกันเอานั้นพี่ยุ้ยพี่ปายแล้วก็พี่ขวัญนะคะเอาช่วยกัน อันนี้เป็นเมนูสำคัญของเราในวันนี้ก็คือปิ้งย่างนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป รีวิวห้องพัก
เจ้าของเครื่องอบมัน
รีวิวห้องพักก่อนนะคะ
ถ้าได้เห็นแล้วเพราะว่าเสียบปลั๊กไปไหน
นี่ย้อนอดีตวันวานนี่เขามีโปรแกรมหนังที่เป็นโปสเตอร์มา เป็นของโบราณเก่าๆเลยนะคะแล้วก็ลักษณะบ้านของเขาก็จะเป็นแบบนี้ คือพูดถึง คนที่ร่วมโครงการก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะก็เราก็เลยทางเลือกอาจจะน้อยแต่ว่าเขาก็โอเคนะคะคือเขาให้เราทำกับข้าวได้มันก็จะเหมือนกับมีข้อจำกัดข้อดีปกติเราก็ต้องอยู่ริม แม่น้ำใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ริมแต่ว่ามันก็ยังโอเคมันได้ทำกิจกรรม หลายอย่างค่ะอันนี้คือห้องที่เราพักนะคะ ห้องน้ำเขาจะเป็นห้องน้ำรวม นะคะ จะมีห้องน้ำเฉพาะห้องริมทางโน้นนอนได้4 คน อันนี้นอนสอง นอนสองนี่ผู้ชายนะคะ ผู้ชายนอนห้องนี้สองห้องนี้ อันนี้แล้วก็ ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ห้องใหญ่ ห้องนี้ห้องใหญ่นะคะ เอา พยพงษ์ อันนี้ เจ้าเปิดแอร์นอนเลยติ เอาปิดอัดเจ้าไว้นี่ ปิดพยพงษ์ไว้แล้วนะคะ อันนี้เขาก็ทำเป็น อันนั้นดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น เขาจัดแบบน่ารักน่ารักแบบนั้นนะคะ มีห้องหลายสีสันนะคะ ก็จะมีห้องนี้อีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องพี่ยุ้ยกับพี่ปายนะคะ พี่ยุ้ยกับพี่ปายก็นอนห้องนี้ สีแดง สีสันสดใสนะคะ ก็มีห้องคุณแม่อีกห้องหนึ่งนะคะ ปิดไว้ก่อน ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ ดูแบบโบราณโบราณนะคะ ที่พัก ของเรานะคะ แล้วก็จะไปดูพี่ยุ้ยทำพันช์นะคะ ป้าดคุณชาวสุดยอด เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> แม่ศรีเรือนมากเลยนะคะ นั่งพับเพียบตำน้ำจิ้มนะคะ ชันชัยนะคะ
ข้าวดิพิซซ่า
อุ้ยเลิศ
ตำกระเทียมกันยังข้าวเลยตอนเนี้ย
อืม
ยูทูบเบอร์ต้องแบ่ง เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยแล้วนะคะ เพราะว่า
<laughs>
เออจะว่าจะปล่อยใครเราผู้จัดการเนาะ
วันนี้ก็เลี้ยงไวน์เขาอยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าทีมงานคุณภาพเหลือเกินนะคะ มา ด้วยกัน เดินทางมาด้วยกันนี่ นี่นะคะ ก็เครื่องมือหากินของคุณชาวนะคะ
หัวหน้ามันหลังเท่าไหร่นี่
ถามผู้จัดการยุ้ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ผู้จัดการยุ้ยรีวิวนะคะ น่าจะ <laughs> มีคนถามเรื่องราคา หลังละเท่าไหร่พะนะ ก็คือเขาเหมาเราจองเหมาไหมเนาะ
อันนี้จองแล้วลดเหลือ ค่ะ
อันนี้พี่ยุ้ยจะเป็นอะไรบ้างคะ
รอผสมค่ะ
ผสมไปแล้วใช่ไหมคะนี่
ยังค่ะ
ต้องใส่อะไรบ้าง
รอ เดี๋ยวขึ้นย่างสักหน่อยก็จะผสมค่ะจะได้ทันกินถ้าผสมรอมันจะจืด
อ๋อมัน ถ้าผสมรอมันจะไม่อร่อยอ๋อ
ใช่
ต้องผสมแล้วก็กินเลย
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเราเอาไวน์มากินรอก่อนถ้างั้น
เดี๋ยวไวน์กำลังแช่
<laughs> ผู้จัดการยุ้ยแช่ไวน์ไว้ให้เราแล้วนะคะ นี่เราบรรยากาศที่พักของเรานะคะ คลาสสิกแบบ ไม่ดูบ้านนอกก็ไม่บ้านนอกนะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขามีของสะสมแบบว่า international มากเลยนะคะ หลากหลายเป็นแบบว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะคะ นี่นะคะ ดูแบบผสมผสานไปเลยนะคะ เอาใครจะกินเครื่องดื่มอะไรก็ ที่จริงเราจะให้พี่ยุ้ย พี่ยุ้ยคะ พี่ยุ้ยผสมได้เลยแล้วก็เอามาเสิร์ฟพี่ๆป้าๆแม่ๆเขาได้เลยค่ะ
ไอ้เจ้าอยู่เรื่องออกนี่เด้ออยู่ข้าง
ไม่มีปัญหา หรือว่าจะให้เอาขึ้นย่างก่อน
แยกกันเรา
ไม่งั้นก็เอาตัวลูกชิ้นกับอันนั้นขึ้นย่างก่อนไหมล่ะพี่จอย
เอาได้
เอาตัวลูกชิ้นขึ้นย่างก่อนไหมเดี๋ยวพี่จะไปย่างรอ
ย่างเลยครับย่างไปเลยถ้าพร้อมเราย่างเลยครับ
ไปพี่ยุ้ยเราไปย่างรอเขาอยู่ข้างหน้าก็ได้
เสียบปากเลยเสียบปากได้ย่างเลยครับ
มา
พรุ่งนี้เราไม่ต้องกินอะไรเราก็กินอันนี้แหละ ลวกกิน
<laughs> เราจะไม่เบื่อเหรอ
มันเยอะเกินแหม
มัน
เดี๋ยวนี้ก็ได้ งัดลง
มันกินไม่หมด
ไม่หมดก็ไม่เป็นไรเราก็อย่า
เออลวกกินเอาลวกเอาเลย
ทำแต่มันเป็นยำๆมันก็น่าจะอร่อยนะคะ
ทำยำก็ได้ทำยำยำเอา
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เมี่ยงไป เตรียมตัวย่างเดี๋ยวเราไปดู
ตามหมดได้บอย
เป็นไงอันนี้มันเนื้อ ปนกันกับหมู
ผลรถ
หั่น
มันเชื่อคนอยากกัน
ย่างที่นู่นก่อนค่อยหั่นก็ได้
เอามาก็ได้ค่ะพี่ยุ้ยมาเดี๋ยวพี่จะเอาไป ให้พี่เมี่ยงย่างอ่ะ
เอาอบข้างในยุ้ยมันจะตัวอบได้อยู่ เอาใส่ลงข้างล่าง
ตรงข้างล่างหม้ออบใช่ไหมพี่จอย
จะเป็นอบข้างล่าง
พวกเจ้าอันนี้น้ำ
เสียบด้วยใช่ไหม
ใช่ มา
มาเฮีย
เอาตัวนี้ไปอบเอาไปพี่
นี่ก็ย่างเลยค่ะ
เอาตัวนั่นมาย่างก่อนรอก็ได้ นี่ค่ะ ตรงข้างล่างมันอบได้พี่จอยบอก ตรง พี่จอยบอกว่าตรงข้างล่างมันอบได้นะพี่เม่ง เอาพี่ยุ้ยลองดูสิ
ต้องเทน้ำใส่ไหมไม่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
หม้อร้อนยังเปิดยัง
มันร้อนแล้วนะครับ
ร้อนแล้วเอาย่างเลยเอาลองวาง พี่เม่งลองวางเลยก็ได้ครับ นี่สิบจวดจัดเลยติพี่เม่ง โอ้ย <laughs> โอ้ยมันเป็นอะไรอะร้อน
ดูด
ไฟดูดเหรอ ต้องใช้ตะเกียบละมั้งพี่ว่า
ใช่
ใช้ตะเกียบดีกว่าพี่เม่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนย่างเสร็จนะคะ เอาอันนี้รีวิวไว้แค่นี้ก่อน